คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ยี่สิบห้า ปีตลาดหุ้นเวียดนามมุ่งสู่ดวงจันทร์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการเปิดตลาดหุ้นเวียดนาม ผมนั่งดูกราฟดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงตั้งแต่ต้นปีนี้แล้ว ก็รู้สึกทึ่ง และก็พยายามอ่านว่าดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบห้า ปีนั้นบอกอะไรกับเราและอนาคตนับจากนี้ไปอย่างน้อยอีกหลายปีจะเป็นอย่างไรต่อไป ประเด็นแรกก็คือถึงสิ้นปีที่แล้ว ดัชนี วี เอ็น ของเวียดนามอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด จุด นั่นแปลว่าภายในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ปีครึ่ง ดัชนีหุ้นเวียดนามปรับตัวขึ้นจาก หนึ่งร้อย จุด ขึ้นมาประมาณ สิบสองจุดเจ็ด เท่า หรือผลตอบแทนทบต้นปีละ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ารวมเงินปันผลก็น่าจะให้ผลตอบแทนปีละไม่ต่ำกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตลาดหุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่งในประวัติศาสตร์ จากต้นปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนีเวียดนามขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก จุด ก่อนที่จะตกลงมาอย่างแรง และภายในวันที่ เก้า เมษายน หรือเพียง เจ็ด วัน ดัชนีตลาดหุ้นก็ตกลงมาเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุด หรือลดลงถึง สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากคำประกาศเพิ่มภาษีการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เวียดนามจะถูกเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลทำให้การส่งออกของเวียดนามไปสหรัฐที่เป็นตลาดหลักที่ใหญ่โตมาก ต้องสะดุดหยุดลง และกระทบต่อเศรษฐกิจของเวียดนามอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามภายในเวลาไม่กี่วัน ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามก็เริ่มปรับตัวขึ้น เพราะนักลงทุนคาดว่าเวียดนามจะสามารถเจรจาลดอัตราภาษีได้ และจะทำให้อัตราที่ได้รับสามารถแข่งขันได้กับประเทศอื่นทั่วโลก ก็ถูกประกาศเพิ่มอัตราภาษีรุนแรงเช่นกัน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือรัฐบาลเวียดนาม พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดต่ออเมริกา คือไม่เก็บภาษีขาเข้าสินค้าจากสหรัฐเลย ผลสุดท้ายเวียดนามก็สามารถตกลงกับอเมริกาได้เป็นประเทศแรกๆ และได้ดีลที่ดีที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ และส่งออกไปที่อเมริกา ผลก็คือตลาดหุ้นเวียดนามตอบรับมาอย่างต่อเนื่อง ดัชนีหุ้นวิ่งขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จุด ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปรับตัวขึ้นถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามถึงสี่ เดือน และเป็น All Time High ของตลาดหุ้นเวียดนาม และนับจากต้นปีก็เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปรับตัวลงมาบ้าง และปิดล่าสุดที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า จุด เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามสำคัญก็คือ ตลาดหุ้นเวียดนามร้อนแรงเกินไปหรือยัง ถึงเวลาที่หุ้นจะต้องชะลอตัวลง หลังจากปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงในช่วงเร็วๆนี้หรือยัง พูดง่ายๆ เราควร take profit หรือขายหุ้นทำกำไรไหม หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นเวียดนามหรือมีน้อย เราควรเข้าไปเก็บหุ้นเพิ่มหรือไม่ คำตอบของผมก็คือช่วงเวลานี้ของเวียดนาม ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะสดใส ประเด็นที่น่าห่วงหรือเรื่องที่ไม่ดีต่อการลงทุน โดยเฉพาะในตลาดหุ้น ดูเหมือนจะลดลงไปมาก แต่เรื่องดีๆต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในตลาดหุ้นนั้นกำลังทยอยมาอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากภาษีทรัมป์ที่ดูเหมือนว่าเวียดนามจะได้เปรียบชาติอื่น เศรษฐกิจเวียดนามล่าสุดดูเหมือนว่าจะยังดีต่อเนื่อง และรัฐบาลยังตั้งเป้าหมายการเติบโตของ จี ดี พี ที่สูงในระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งถือว่ามองโลกในแง่ดีมาก โดยปัจจัยสนับสนุนหลักก็คือ การส่งออกไปสหรัฐอเมริกาที่คาดว่ายังดีมาก การลงทุนจากต่างประเทศ ล่าสุดอยู่ในระดับสูงสุดยอด เช่นเดียวกับการลงทุนของรัฐนอกจากนั้นการท่องเที่ยวต่างชาติก็เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวจีนที่ตอนนี้ไปเที่ยวเวียดนามมากกว่ามาไทยไปแล้ว ข่าวสำคัญที่จะตามมาในอีกไม่กี่เดือนก็คือ การที่ดัชนีฟุตซี่น่าจะปรับให้ตลาดหุ้นเวียดนามเป็นตลาดเกิดใหม่หรือ Emerging Market ที่จะทำให้มีเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เหตุผลก็เพราะว่าตลาดหุ้นเวียดนามมีการพัฒนาขึ้นมากในด้านของการซื้อขายหุ้นสำหรับต่างชาติ เฉพาะอย่างยิ่งก็คือการใช้โปรแกรมเทรดหุ้น เค อาร์ เอ็กซ์ ที่ทันสมัยที่ทำให้สามารถรองรับการเทรดและการเคลียร์บัญชีได้อย่างมีประสิทธิภาพประเด็นที่สำคัญที่สุดคือปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวันของตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงเร็วๆนี้เพิ่มขึ้นมหาศาลจนกลายเป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูงที่สุดในอาเซียนแซงไทยและสิงคโปร์ไปแล้วที่วันละ สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาทต่อวันและบางวันก็สูงเกือบแสนล้านบาทและนั่นรองรับด้วยนักลงทุนส่วนบุคคลจำนวนมากกว่า สิบ ล้านบัญชีและยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนเดือนละนับแสนรายพูดง่ายๆตอนนี้ตลาดหุ้นเวียดนามกำลังร้อนเป็นไฟ ปริมาณการซื้อหุ้นด้วยมาจิ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์และโบรกเกอร์ใหญ่ๆหลายรายปล่อยกู้จนถึงเพดานไม่สามารถปล่อยเพิ่มได้แล้วซึ่งก็ทำให้ดูน่ากลัวมากถ้าวันหนึ่งหุ้นตกลงมาจนนักลงทุนถูก force sell ซึ่งก็อาจจะทำให้ตลาดถล่มทลายนอกจากนั้นข่าวเกี่ยวกับความคิดของรัฐบาลที่จะเก็บภาษีกำไรจากการขายหุ้นของบุคคลธรรมดาซึ่งจะสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงมากแม้ว่าวันนี้นักลงทุนยังไม่ได้ตระหนักว่ามันอาจจะทำลายการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้และนั่นก็ทำให้เราต้องมาคิดและประเมินถึงความเสี่ยงของการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงเวลานี้ว่าหุ้นแพงเกินไปไหม คำตอบของผมก็คือการฟื้นตัวหรือการปรับตัวของหุ้นเวียดนามในรอบประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมานั้น ส่วนใหญ่เป็นการปรับตัวของหุ้นขนาดใหญ่ หรือยักษ์จำนวนไม่กี่ตัวเป็นหลัก คร่าวๆก็คือแค่หุ้นกลุ่มวินกรุ๊ปที่ประกอบด้วยตัวหลักคือ วี ไอ ซี วี เอช เอ็ม และ วี อาร์ อี ที่ทำธุรกิจใหญ่โตมากในด้านอสังหาริมทรัพย์ เช่นบ้านจัดสรรและห้างสรรพสินค้า รถยนต์และอื่นๆ ราคาหุ้นของกลุ่มวินกรุ๊ปที่เคยตกต่ำมากเพราะมีปัญหาทางการเงินเริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างแรง เพราะสถานการณ์ทางการเงินของกลุ่มเริ่มดีขึ้นมากในช่วงเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่กี่เดือน จนมีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของตลาดหุ้น การปรับตัวขึ้นของหุ้นเพียง สามถึงสี่ ตัวดังกล่าว มีส่วนทำให้ตลาดหุ้นเพิ่มขึ้นไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากทั้งตลาดที่ปรับตัวขึ้นไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นับจากต้นปี ซึ่งนั่นก็อาจจะคล้ายๆกับหุ้นกลุ่มเจ็ดนางฟ้าของอเมริกาที่ปรับตัวขึ้นไปมโหฬาร โดยที่หุ้นอื่นๆทั้งตลาดโตขึ้นน้อยมาก หรือคล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยที่หุ้นยักษ์บางตัวราคาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว และมีผลกับดัชนีตลาดอย่างมาก ว่าที่จริงหุ้นในพอร์ตเวียดนามของผมเองที่เป็นหุ้น super stock จำนวนประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว ที่เคยสร้างผลงานยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอถึงปีนี้ที่ดัชนีหุ้นขึ้นไปมาก แต่พอร์ตผมก็ยังขาดทุนอยู่ และต้องเฝ้าดูหุ้นกลุ่มอื่นปรับตัวขึ้นเพิ่มขึ้นมาก ทั้งๆที่ผลประกอบการก็ยังไม่ดี มีแต่ story ที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นจริงแค่ไหน ราคาหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอา ทั้งที่ราคาหุ้นคิดเป็น พี อี ก็สูงมากอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามผมเองก็คงไม่เปลี่ยนตัวหุ้นที่ลงทุน ผมคิดว่าการลงทุนระยะยาวแบบผมนั้น ก็ต้องมีเวลาที่จะแย่กว่าตลาดหรือหุ้นกลุ่มอื่น เพียงแต่ว่าโดยเฉลี่ยทั้งปีที่ดีและปีที่แย่ ผมจะได้ผลตอบแทนที่เหนือกว่าตลาดแค่นั้นก็พอ และผมก็หวังว่าแค่เวลาที่เหลือของปีนี้ พอร์ตเวียดนามของผมจะตีตื้นขึ้นมาเสมอตัวก็พอใจแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ลงทุนกองทุนอิงดัชนีเวียดนาม ก็ไม่ต้องสนใจว่าจะเกิดการเลือกหุ้นที่ผิดพลาด และทำให้ผลตอบแทนการลงทุนแย่ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ ดัชนีตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรปีนี้ และปีต่อๆไป และนั่นทำให้ผมต้องปรึกษากับประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นเวียดนามว่า ความเสี่ยงของการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร ตลอด ยี่สิบห้า ปีนั้น ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามปรับตัวขึ้น สิบแปด ปี และปรับตัวลดลงเพียง เจ็ด ปี คิดไปแล้วเท่ากับว่าโอกาสปรับขึ้นเป็น สองจุดห้าเจ็ด เท่าของการปรับลง ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยนั้น ปีที่หุ้นปรับตัวขึ้น น่าจะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของการปรับตัวลง ซึ่งก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงกว่ามากนอกจากนั้น ถ้าไม่นับช่วงที่เวียดนามเปิดตลาดใหม่ๆ ในช่วง ห้า ปีแรกที่ตลาดยังไม่พร้อม ก็จะพบว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ตลาดหุ้นเวียดนามปรับตัวขึ้น สิบห้า ปี และปรับตัวลงแค่ ห้า ปี หรือปีที่หุ้นขึ้นนั้นประมาณ เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และปีที่หุ้นลงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีมาก น่าจะเท่าๆกับตลาดสหรัฐในช่วงเวลาหลายๆ สิบ ปีที่ผ่านมาว่าที่จริงในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีที่แล้ว ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามติดลบแค่ สอง ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ลบ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลบ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อานิสงส์จากปัญหาหุ้นกู้ เป็นหนี้เสียของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ และการจับโกงของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนครั้งใหญ่ ที่โกงเงินแบงค์ครั้งมโหฬาร คิดเป็นเงินถึงกว่า สี่แสนล้านบาทแล้ว ที่เหลืออีก แปด ปี ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามก็เป็นบวกทุกปี เฉลี่ยแล้วปีละ สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นข้อสรุปของผมก็คือ ตลาดหุ้นเวียดนามปีนี้ และปีต่อไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี น่าจะเป็นปีที่สดใส และดัชนีตลาดหุ้นน่าจะมีโอกาสวิ่งติดจรวดสู่ดวงจันทร์ได้ เพราะประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นที่ปรับตัวขึ้นจาก Frontier เป็น Emerging Market ในกรณีของ เอ็ม เอส ซี ไอ ที่เวียดนามคาดว่าจะได้เข้าดัชนีในอีกไม่เกิน สองถึงสาม ปีข้างหน้า หุ้นมักจะวิ่งขึ้นแรงกว่าปกติมาก และหุ้นเวียดนามก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ